ตายแล้ว มาเจอเนื้อคู่ สีผิวเดียวกันด้วย ถ้ามีลูกเนี่ยลูกตกใต้ถุนยังไม่ต้องหาเลยล่ะ
อย่าพูดมากเดี๋ยวเถอะ
หนูก็ดำเหมือนพี่เนี่ย
มีอะไรจะบอก
บอกอะไรนะคะ
ข้าผาเมืองผู้นี้ ไม่รู้สึกถึงความรัก แต่บัดนี้มาเจอเจ้า ข้าขอมอบหัวใจของข้าผาเมืองผู้นี้ ให้กับม่านฟ้าจนหมดหัวใจ
ฉันเองม่านฟ้าก็ไม่เคยมีความรักเช่นกัน ไม่คิดว่ากลางหมดสมรภูมิรบจะได้มาพบรักครั้งนี้ ฉันเองก็ยินดีที่จะรับรักพี่จ้ะ
จริงๆนะ
จริงจ้ะ
ให้สัญญา ว่าข้าจะรักและดูแลม่านฟ้า จนกว่าชีวิต ของผาเมืองผู้นี้จะหาไม่
ผาเมือง เมื่อเดินทางเข้าสู่เมืองของเธอแล้ว ขอเพียงอย่างเดียว อย่าเรียกฉันว่าเฉลย ได้หรือเปล่า
ข้าผาเมืองให้สัญญา และก็สาบาน ว่าจะไม่เรียกนางว่าเฉลยไปแน่นอน พี่นี้เป็นชาย ไร้คู่ โปรดช่วยอุ้มชู ช่วยเป็นครู สอนหน่อยไม่รู้เป็นไร ต้องปล่อยใจ เลื่อนลอยโธ่เอ๋ยไว้คอยไว้คอยหาเพื่อน คู่ใจ
พ่อนักประพันธ์ สันเส มาตรวจมาเช็ค อ้อนไปแตก ไปได้
เรียกข้าเถอะ
ไม่เคยเป็นครู จะไปรู้อย่างไร พ่อ เอ๋ย น่าอายพี่มาทำไม รำคาญ
พี่มาเสนอให้เธอสนอง
จะขัดจะคอง กลัวต้องมองชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้เธอสงสารแม่เอ๋ย
อย่าด่วนมาย้าย พี่นี้มาใช้ รวนเร หัว ใจไขว้เขว เขาว่าลิเกนั้นเชื่อไม่ได้
โธ่เอ๋ยแม่คุณ รักพี่อบอุ่น หัวใจ
ใครเชื่อ
โธ่เอ๋ยให้ตายเพราะรักพี่ไม่รวนเร พี่มาเสนอ ให้เธอสนอง
จะขัดจะคงกลัวต้องมองชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้แอมสงสาร
ใครอะ
แม่เอ๋ย
อย่าด่วนมาย้ายให้ มาใช้คารม รวนเรง หัวใจไขว้เขว เขาว่าลิเกนั้นเชื่อไม่ได้
โธ่เอ๋ยแม่คุณ รักพี่อบอุ่น
เชื่อได้ไหมเนี่ย
หัวใจ โธ่เอ๋ย ให้ตายเพราะรักพี่ไม่ รวนเร
อย่าลืมคำมั่นสัญญา
ให้สัญญา ม่านฟ้าเจ้าจงวางใจ บัดเดี๋ยวนี้ กองทัพ จะเสร็จสิ้น จะไม่มีการศึก ข้าจะนำตัวเจ้า เข้าสู่เวสารัฐด้วยความปลอดภัย
รีบเดินทางเถอะ